สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่กรุณาเข้ามารับชมในช่องทีปตัดผมชาย วันนี้ทีปตัดผมชาย จะได้นำเรื่องไหนมาเสนอ โปรดติดตามได้เลยครับ วันนี้ช่องทีปตัดผมชาย จะได้นำเรื่องว่าน มหาเสน่ห์ สุดยอดของว่านมานำเสนอนั่นก็คือว่าน ดอกทองครับ ว่านดอกทองเป็นว่านสุดยอดของมหาเสน่ห์ ลักษณะต้นก็จะเป็นไม้พุ่มฮะ เป็นไม้แบบ คล้ายๆขมิ้น ต้นขมิ้นต้นข่านี่แหละครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ฮะใบเขียวๆฮะ ก้านใบก็จะออกสีเขียวๆลักษณะดอกฮะ ดอกที่กำลังจะขึ้น จะให้ชมดอกสดนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้กำลังขึ้นมาครับ ดอกกำลังจะขึ้นมา ลักษณะดอกก็จะเป็นอย่างนี้พอบานแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ยังไม่ถึงเวลากู้เก็บกู้นะครับ เพราะว่า ต้องกู้วันจันทร์ครับ วันแห่งมหาเสน่ห์ เดี๋ยวจะให้ชมดอกที่เก็บกู้แล้วแล้วแห้งแล้วแล้วนำไปทำอะไรนั้น ก็โปรดติดตาม นะครับได้เลยนะครับ สำหรับดอกที่แห้งแล้วที่เรากู้แล้ว ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะออกม่วงๆนะ ก็จะออกม่วงๆนะ ที่คนโบราณได้นำไปบดฮะเป็นผงแล้วก็เอาไปบรรจุในองค์ พระเครื่องอะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะให้พระเครื่องนั้นมีเมตตามหานิยมเพิ่มขึ้นนะฮะ ว่านดอกทองหรือว่านราคะว่านมหาเสน่ห์นั้น นะฮะ ก็จะมีอิทธิฤทธิอิทธิคุณทางด้านเมตตามหานิยมอย่างสูงนะฮะ เสร็จแล้วเราก็นำไปทำอะไรครับ นำไปแช่ครับนี่ครับ นะเปิดฝาแล้วก็แช่เลยครับ แช่ในไหนฮะแช่ในน้ำมันจันทร์นะฮะ น้ำมันจันหอมครับ สำหรับใช้ในพิธีกรรมต่างๆฮะ ให้เช็ดทำความสะอาดพระพุทธรูปก็ได้นะครับน้ำมันจันทร์นี่จะหอมมากฮะ เอาไปเจิมบ้านเจิม รถเจิมร้านค้าครับ ดีมากเลยครับ น้ำมันจันทร์หอมครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาฮะ ใส่ขวดฮะ ใส่ขวดเลยครับพอแห้งแล้วฮะ เอาผึ่งลมไว้ไม่ต้องตากแดดนะฮะผึ่งลมไว้สักห้าวัน สักอาทิตย์หนึ่งฮะให้แห้งสนิทฮะ แล้วเราก็เอามาใส่เลยฮะ เสร็จแล้วถ้าเกิด มีอาจารย์เกจิที่ไหนก็ ให้ท่านปลุกเสกได้เลยครับ เพิ่มพุทธคุณฮะ แต่จะว่าไปเขาก็มี ฤทธิ์ในตัวอยู่แล้วฮะ ทางด้านเมตตามหานิยมครับ ครับ สุดยอดของว่านนะครับ ว่านดอกทองเนี่ยฮะ ฟังชื่อก็รู้นะครับ เนี่ยสุดยอดของว่านละใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับใส่แล้วก็เทน้ำมันตาจันตามไปเลยครับ ผมก็แช่ไว้ส่วนหนึ่งอ่ะกู้มาก็แช่ไว้แช่ไว้นี่แหละครับ นี่ฮะ ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับครับ เนี่ยใส่แล้วก็ปิดฝาไว้ทิ้งไว้ฮะ แล้วไปเจิมรถเจิมบ้านเจิมร้านค้าครับ นี่ฮะ เนี่ยดีนักแลครับ จะมีกลิ่นหอมฮะหอมมากเลยครับนี่ฮะ นี่แหละครับ คือว่านดอกทองครับ คือว่านดอกทองว่านแห่งมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมสุดยอดของว่านแล้วครับ ว่านดอกทองเนี่ยฮะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจยังไงก็ สอแสวงหาเอาเองนะครับ <laughs> ผมได้มีหน้าที่ได้มาแนะนำว่าว่านแบบนี้มันมีในโลกด้วยฮะอย่าคิดมากครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับมีความไม่ใครเห็นใครหลงใครเห็นใครรักนะมีความเมตตาในตัวเองทุกคนทุกท่านนะครับ ขออำนาจของว่านนะจงให้ท่านเนี่ย มีณเมตตาทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ